กลับมาอีกครั้งกับกิจกรรม HomePro Fun Walk สองพันยี่สิบสี่ Walk to Give Give for Life ในตอนนี้ครับ พวกเราได้บรรลุวัตถุประสงค์หลักของกิจกรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยในวันนี้ทาง HomePro และพันธมิตรคู่ค้าของเราได้มาร่วมกันบริจาคเงินให้กับศูนย์สิริกิติ์บรมราชินีนาถเพื่อโรคมะเร็งเต้านม โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยครับ ซึ่งเป็นจำนวนเงินรวมทั้งสิ้น สอง ล้านบาท ซึ่งจำนวนเงินทั้งหมดนี้นะครับ ได้มาจากการรวมพลังของพวกเราที่ช่วยกันก้าวเดินวิ่งตามสโลแกนของเราครับ Walk to Give Give for Life เดินเพื่อให้ ให้เพื่อชีวิต เป็นความภาคภูมิใจและความประทับใจของพวกเราทุกคนครับ โดยจัดขึ้นที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ โดยนายแพทย์กฤษจาตามระ หัวหน้าศูนย์สิริกิติ์บรมราชินีนาถเพื่อโรคมะเร็งเต้านม ได้พูดถึงความเป็นมาของการจัดตั้งศูนย์สิริกิติ์บรมราชินีนาถและกล่าวถึงปณิธานของศูนย์สิริกิติ์บรมราชินีนาถที่ดำเนินมากว่า ยี่สิบ ปี ที่ให้บริการผู้ป่วยโรคมะเร็งเต้านม ด้วยมาตรฐานระดับสากล ให้ผู้ป่วยได้มีโอกาสเข้าถึงอุปกรณ์ทางการแพทย์ และเทคโนโลยีที่ทันสมัยในการตรวจวินิจฉัย และการรักษาโรคมะเร็งเต้านม แบบครบวงจร และท่านก็ได้กล่าวขอบคุณโฮมโปรและทุกบริษัทที่ร่วมกันบริจาคเพื่อศูนย์สิริกิติ์บรมราชินีนาถด้วยครับ หลังจากนั้นคุณวีรพันธ์อังสุมาลี กรรมการผู้จัดการบริษัทโฮมโปรดักต์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชน ได้กล่าวว่าโฮมโปรมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้บริจาคให้กับศูนย์สิริกิติ์บรมราชินีนาถได้นำเงินไปช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งเต้านม เพื่อการรักษาโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ และเครื่องมือที่ทันสมัยต่อไป และได้กล่าวขอบคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพนักงาน คู่ค้าที่ร่วมกันก้าวเดินวิ่ง และแปลงก้าวเป็นเงินบริจาคในครั้งนี้ และขอบคุณสภากาชาดไทยที่ต้อนรับโฮมโปรเป็นอย่างดีครับ หลังจากนั้นคุณขันประจวบเหมาะ ผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทย ได้กล่าวขอบคุณโฮมโปรและบริษัทคู่ค้าต่างๆ ที่ร่วมบริจาคในครั้งนี้ โดยสภากาชาดไทยนั้นจะนำเงินส่วนบริจาคส่วนนี้นะครับ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อไปครับ เราไปชมภาพบรรยากาศและฟังความรู้สึกของผู้เข้าร่วมงานในครั้งนี้กันเลยครับ
สำหรับทาง Toyota Material Handling Warehouse Solution ประเทศไทยเองก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับ แล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมงาน HomePro Fun Walk กิจกรรมดีๆที่จัดขึ้นในปีนี้ที่ผ่านมานะครับ ก็คิดว่าเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์ แล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของสุขภาพ แล้วก็ให้ทาง partner หรือว่าพันธมิตรทางธุรกิจของทางด้าน HomePro เนี่ยได้มีส่วนร่วม ในเรื่องของกิจกรรมดีๆในครั้งนี้ด้วยครับ ต้องขอบคุณมากจริงๆครับ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณทาง Home Product Center นะครับที่ได้เอ่อเรียนเชิญกรุงศรีที่เป็นคู่ค้าหลักนะครับ ทางเรามีความรู้สึกยินดีนะครับแล้วก็มีความสนุกสนานในการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ ก็อาจจะร่วมกันช่วยกันในการตื่นเช้านิดนึงนะครับ แต่ว่าเราก็ยินดีที่จะมีส่วนร่วมแล้วก็ออกกำลังกายร่วมกับพี่ๆน้องๆนะครับแล้วก็ผู้บริหารของ HomePro ครับ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็รู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นส่วนร่วมกับ HomePro ซึ่งเป็นพันธมิตรทางธุรกิจของเรามาอย่างยาวนานนะคะ ในการดำเนินกิจกรรมดีๆเพื่อสังคมค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่เสียสละเวลามานะฮะโครงการ Fun Walk เราก็เริ่มกันมาเป็นปีที่สามนะครับแล้วที่สำคัญเองมีหลายเรื่องที่เราเพิ่งมารู้นะครับจากท่านอาจารย์กิตนะครับว่าการเป็นมะเร็งเต้านมเองเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องร้ายแรงนะครับแต่ว่ามีทางรักษาที่ดีแล้วก็เชื่อว่าท่านเองเสียสละนะครับทำให้กับสังคม นะฮะก็คิดว่าผู้ร่วมค้าพันธมิตรทุกท่านที่มาเองในวันนี้เนี่ยก็น่าจะปลื้มใจเหมือนที่เราได้รับทราบข้อมูลนะครับก็หวังว่าเราจะร่วมกันทำสิ่งดีๆต่อไปในปีต่อๆไปทุกครับ
ครับสำหรับวันนี้เราก็อยู่ที่สภากาชาดไทยนะโรงพยาบาลจุฬานะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่เรามอบเงินสมทบทุนนะจำนวน สอง ล้านบาท จากการแปลงก้าวของกิจกรรม HomePro Fun Walk สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยต้องถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ เนื่องจากเราจัดแล้ว สาม ปี ก็มีความก้าวหน้านะทุกๆปีนะครับ ในปีนี้เนี่ยก็ได้รับความร่วมมือจากพนักงานเราทุกคนนะจำนวน แปดพัน กว่าคนเนี่ยที่ได้ร่วมกิจกรรมนี้ แล้วก็ร่วมเดินก้าวสะสมนะเป็นการส่งเสริมเรื่องสุขภาพของพนักงานด้วยนะครับ รวมถึงจำนวนก้าวเนี่ยเราก็แปลงเป็นเงินบริจาคนะแล้วเราเองได้รับความร่วมมือจาก vendor เนี่ยจำนวนเยอะมากขึ้นนะครับจากปีที่ผ่านมานะครับ ซึ่งปีนี้ร้อยกว่า vendor นะครับที่มาร่วมกิจกรรมได้เงินจำนวนนี้ก็ถือว่า อาจจะเป็นส่วนเล็กๆ แต่เราถือว่าได้ดูแลสังคมนี้ให้น่าอยู่ยิ่งขึ้นนะครับนะก็เป็นสิ่งที่เราภูมิใจนะครับกับนะทีมงานที่ได้ร่วมกันจัดในกิจกรรมครั้งนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะทุกคนนะครับที่ทำให้งานครั้งนี้ประสบความสำเร็จได้อย่างดีนะครับสำหรับปีหน้าเนี่ยก็คิดว่าเราจะคงจะต้องจัดอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่รูปแบบกิจกรรมเนี่ยเราก็คงจะต้องเปลี่ยนให้มันดูน่าสนใจขึ้นนะมีความท้าทายมากขึ้นแลกกับนะร่างกายที่แข็งแรงกลับมานะครับ
ความสำเร็จของงาน HomePro Fun Walk สอง พันยี่สิบสี่ Walk to Give Give for Life คงจะสำเร็จไม่ได้ ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือที่ดีจากเพื่อนพนักงานทุกคน คู่ค้าพันธมิตรที่น่ารักของเรา ที่มาร่วมกิจกรรมดีๆ เปลี่ยนก้าวเดินเป็นเงินบริจาค ซึ่งสอดคล้องกับ Core Value ของเราคือ Collaborate as One Home Pro เป้าหมายเดียวกัน One Home Pro ครับ สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญครับ เพราะฉะนั้นอยากเชิญชวนเพื่อนพนักงานทุกคน หันมาใส่ใจดูแลสุขภาพ และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ วันนี้รายการ Open House ต้องลาไปก่อน ติดตามกันต่อไปครับ ว่า อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไรสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ